สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งครับกับ FC25 นะครับสำหรับในวันนี้นะครับผมก็จะลองพาทุกคนครับมาเล่น Player Mode นะครับหรือว่าโหมดนักเตะนั่นเอง แต่สำหรับในวันนี้ครับเราจะไม่ได้เล่นโหมดนักเตะแบบปกติทั่วไปนะครับแต่เราจะเล่นเป็น Icon นะครับ Icon ก็คือพวกนักเตะในตำนานต่างๆครับส่วนสาเหตุว่าทำไมผมถึงมาเล่นโหมดนี้นะครับอย่างแรกนะครับเพราะว่าผมอยากจะเล่นเป็นนักเตะในตำนานนะครับอยากลองเล่นพวก Ronaldo นะครับเบคแฮมหรือว่าพวกซีดานอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็อย่างที่สองครับประเด็นหลักเลยนะครับก็คือผมอยากจะหาคนเก่งๆเนี่ยมาช่วยแมนยูนะครับก็คือหลังจากดูฟอร์มแมนยูนะครับดูย้อนหลังไปกี่นัดก็ตามนะครับโอ้โหฟอร์มแต่ละฟอร์มนี่แทบอยากจะปิดทีวีหนีเลยครับดังนั้นไม่ได้แล้วครับสำหรับอย่างเราครับเราต้องหาคนเข้ามาช่วยแล้วแล้วก็ส่วนคนที่ผมจะเลือกเล่นก่อนเป็นคนแรกครับจริงๆแล้วเนี่ยผมอยากเล่นเป็นเบคแฮมมากเลยครับแต่ว่าตอนนี้ครับแมนยูคงต้องการกองหน้าครับไม่ได้แล้วครับต้องเอากองหน้าในตำนานมาแล้วครับ Ronaldo เบอร์ 9 ของเรานั่นเองครับเนี่ยแต่พอเลื่อนดูเลยครับโอ้โหจิตใจก็ลังเลนะอยากเล่นทุกคนเลยตอนนี้แต่ก่อนอื่นอันนี้ผมขอบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าอันนี้อาจจะไม่ได้ทำจนจบซีซั่นนะครับอาจจะเล่นให้ดูเฉยๆนะว่าถ้าบุคคลเหล่านี้มาอยู่ในทีมแมนยูเนี่ยมันจะเป็นยังไงบ้างนะครับแต่ผมคงไม่ได้เล่นจนจบฤดูกาลนะครับตอนนี้ผมกำลังคิดอยู่ว่าผมจะเล่นแค่ตอนเดียวสำหรับคนหนึ่งแล้วก็เปลี่ยนตอนไปเรื่อยๆดีไหมเปลี่ยนเป็นคนอื่นไปเรื่อยๆอย่างนี้นะครับทุกคนว่าไงบ้างแต่ถ้าเกิดจะให้ทำทั้งฤดูกาลนี่คงจะไม่ไหวครับโอ้โหทุกวันนี้นี่อยากจะนอนอยู่เฉยๆครับแต่ก่อนอื่นตรงนี้นี่มันอะไรวะเนี่ย personality tier นะครับมันคืออะไรครับไม่ชัวร์นะแต่ผมชอบเลข5เอาเลข5แล้วกันมันคืออะไรไม่รู้ครับตั้งไปก่อนพลังรวมคือ94นะครับนี่ก็คือเวลาเรากดเล่นตำนานนะครับมาถึงปุ๊บเก่งปั๊บเลยนะครับไม่ต้องอัพไม่ต้องอะไรเลยลงไปก็ลุยเลยนะแล้วก็สำหรับทีมที่เราจะเล่นนะครับแน่นอนอยู่แล้วครับนั่นก็คือแมนยูนั่นเองทีมที่บรรยายได้คำเดียวว่าเบิร์ดคำซิเวล มาแล้วครับฉาก cutscene สำหรับการเข้าสโมสรใหม่นะครับเด็กใหม่ที่เข้าสโมสรนะฝึกซ้อมกันอยู่นะครับอยู่สนามซ้อมซึ่งเอาจริงๆนะครับ cutscene ตัวนี้มันมีมาหลายซีซั่นแล้วแหละมันมีมาตั้งแต่ภาคไหนแล้วก็ไม่รู้นะครับเอากลับมาใช้ใหม่เรื่อยๆนะ
Okay. I just want to take this moment to acknowledge the new faces who are joining the first team today.
เอาละ เอาละทุกคนมานี่หน่อย ฉันอยากจะแนะนำนักเตะใหม่ให้ทุกคนรู้จัก เขาคนนี้จะได้มา ร่วมทีมกับเราด้วย
Compete and give your all, and you will make your case for the upcoming match.
ต่อไปให้พวกนาย พยายามอย่างเต็มที่นะเพื่อที่นายจะได้ลงแข่งในแมตช์ถัดไป
Bienvenidos.
โอเคเอาละเลิกแถวเฮ้ นี่มาแล้วครับพี่โด9ของเรา
Amigo, this is your time.
ทางโค้ชบอกว่าถึงเวลาของนายแล้วพี่โดก็มองไปนิดนึงบอกเดี๋ยวจัดให้เลยครับพี่ชาย อีกอันนึงนะครับผมเห็นคนถามมาเยอะว่าตัว Icon เนี่ยทำไมบางคนถึงไม่มีนะครับอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเกี่ยวกับ pre-order หรือเปล่านะครับแต่ของผมเนี่ยมีเป็น pre-order นะครับโอเคเอาล่ะก่อนอื่นมาดูกันในส่วนแรกนะครับ Player Personality นะครับก็คืออันเนี้ยมันก็จะเหมือนกับภาคที่แล้วใช่ไหมครับถ้าเกิดใครเคยเล่นนะหรือว่าใครเคยเห็นนะครับสำหรับในส่วนนี้มันก็จะมีพลังอยู่ทั้งหมด3ส่วนนะครับ Maverick Heartbeat แล้วก็ Virtuoso นั่นเองสำหรับกองหน้าเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเน้นพลังไปที่ Maverick เป็นหลัก แล้วสำหรับพลัง 3 อย่างนี้นะครับอัพไปทำไมนะครับอัพไปเพื่อที่เราจะปลด perk นะครับดังนั้นเมื่อคุณอยากจะเล่นสายไหนนะครับอยากจะเก่งแบบไหนนะครับก็เอาตัวนี้เลือกเอามาใส่ได้เลยครับมันก็จะเก่งในเรื่องนั้นๆไปกันต่ออันนี้ไม่ต้องพูดเยอะนะครับคิดว่าทุกคนคงรู้จักกันดีอยู่แล้วอ๋อลืมไปครับภาคนี้เขาไม่ได้เรียก perk เลยนะเขาเรียกว่า play style นะผมรู้แล้วไอ้ personality tier 5 นั้นน่ะที่ผมสงสัยตอนแรกอะครับมันคืออันนี้ครับมันคือเลเวลที่เราจะเลือก personality ได้ครับใครอยากมาสุดก็จัดสุดไปเลยนะครับผมมาแค่ครึ่งเดียวครับมันเลยปรับได้แค่เท่านี้สำหรับในส่วนนี้นะครับ Player Agent นะครับตรงนี้ก็จะคล้ายกับภาคที่แล้วนะครับว่าถ้าเกิดเราอยากจะต่อสัญญากับทีมนี้ครับหรือว่าเราอยากจะย้ายไปทีมอื่นๆเนี่ยเราจะต้องทำอะไรบ้างนะมันจะมีเกณฑ์ให้เราอยู่นะครับว่าต้องเล่นได้เรตติ้งเท่าไหร่ต้องยิงกี่ลูกจะมีกำหนดเอาไว้ครับแล้วก็ตรงนี้ครับเป็น agent ของเรานะครับชื่อว่าเจนเฮกกินอันนี้ก็ไม่มีอะไรครับเขาส่ง message มาบอกว่าขอให้เราโชคดีนะครับขอให้ประสบความสำเร็จกับทีมนี้ สำหรับในเมนูนี้นะครับเป็น Activity ในส่วนนี้ก็คือเหมือนเดิมเลยนะครับก็คือเป็นการซื้อของนะครับว่าเราจะซื้ออะไรจริงๆแล้วในส่วนนี้ครับเป็นการเอาเงินมาอัพตัว personality ของเรานั่นแหละไอ้ที่เป็น Maverick อะไรพวกนั้นน่ะ3อย่างเนี่ยครับเราก็อัพไปเลยครับเราอยากจะเน้นฝั่งไหนเน้นเป็นอะไรนะครับแล้วเราก็ดูที่โลโก้เอาก็ได้ครับดูที่สีก็ได้สมมุติผมจะอัพพวก Maverick อะไรพวกเนี้ยผมก็ดูว่าไหนที่เป็นโลโก้สีเขียวของ Maverick เราก็กดซื้อเลยครับไม่ต้องไปสนใจมันมากครับกดซื้อไปให้หมดเลยนะครับสำหรับสิ่งของที่เราจะได้ซื้อของพวก Maverick นะครับก็จะเป็นพวกการซื้อสูทแต่งตัวอะไรหล่อๆเท่ๆนะครับมีคอร์สเกี่ยวกับการ PR ตัวเองหรือเนี่ยครับซื้อระบบสเตอริโอใหม่อะไรเงี้ยครับแบบหรูๆแบบเท่ๆนะครับใครนึกไม่ออกนึกถึงหน้า Ronaldo เซเว่นนะครับคริสเตียโน Ronaldo อันนี้เลยครับตัวอย่างของ Maverick แต่ของผมในส่วนนี้ผมก็กดไปเลยนะกันนะครับเพราะว่าพลังของ Ronaldo ที่เราเล่นเนี่ยมันเยอะอยู่แล้วนะครับสำหรับอันนี้ครับเราก็เป็น partner กับเซ็กซี่นะครับสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับเขาก็ให้เลือกว่าเราจะทำยังไงกับเขานะครับอันแรกเนี่ยคือจับคู่กันไปซ้อมนะครับส่วนอันที่2เนี่ยจับคู่กันไปเที่ยวครับไปปาร์ตี้ดังนั้นเนี่ยแน่นอนครับเราไปปาร์ตี้แล้วกัน ตอนนี้ครับทาง agent ก็มีส่งจดหมายมานะครับบอกว่ามีการลงทุนนะครับความเสี่ยงสูงเนี่ยนำมาเสนอให้เรานะครับเผื่อว่าเราจะสนใจนะครับสำหรับตรงนี้ก็ไม่ยากนะครับกดไปให้หมดเลยครับอันไหนที่เป็นความเสี่ยงต่ำความเสี่ยงกลางกดไปให้หมดเลยความเสี่ยงสูงเนี่ยบางทีเราอาจจะขาดทุนไงแต่ถ้าเกิดไม่ได้ซีเรียสอะไรครับกดไปให้หมดทุกสิ่งทุกอย่างเลยก็ได้นะครับนี่ไม่ใช่คำแนะนำทางการลงทุนนะครับแต่ก็กดไปให้หมดเลยสำหรับ Player Mode เนี่ยจริงๆมันมีอยู่แค่นี้เลยนะครับแบบไปเตะได้เงินมาใช่ไหมครับเอาเงินมาลงทุนได้เงินมาเพิ่มแล้วเราก็ไปซื้อพวก Maverick Virtuoso อะไรพวกนี้นะครับพอถึงเกณฑ์แล้วเราก็เข้าไปอัพตรง Play Style เท่านั้นเองครับไม่มีอะไรเลยนี่เลยเป็นอีกหนึ่งสาเหตุนะครับที่ผมคิดว่าทำจบ1ซีซั่นเนี่ยมันก็ไม่มีอะไรนะครับมันไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่ ทีนี้เราก็จะได้เริ่มแข่งกันสักทีนะโอ้โหรอมาตั้งนานอันนี้เป็นช่วง Pre-season นะครับนี่ครับมีลงโซเชียลมีเดียด้วยครับว่าดูท่าทางพวกเราจะได้เห็น Ronaldo ลงเล่น 90 นาทีเต็มซะแล้วนะครับ สำหรับในภาค FC 25 นะครับตรงที่มันเป็นข่าวนะครับเขาก็ทำมาในรูปแบบของพวกโซเชียลมีเดีย มาแล้วครับเราก็แข่งกับทีมนี้ครับเบอร์กาโมนะทีมอะไรวะเนี่ยโอเคเอาละแต่เราก็จะเล่นเป็นโรนัลโดบังคับคนเดียวนะครับเราไม่ได้บังคับทั้งทีม
Well, what a game we have in store for you today. The
นี่ ครับเปิดตัวด้วยเดอะหมุนนะครับเดอะหมุนไม่รู้ในเกมหมุนได้ไหมนะครับนอกจากนี้ก็มีคาเซมิโร่ครับแล้วก็กานาโชนะแต่ไม่เป็นไรครับวันนี้เดี๋ยวลุงโดเขาแบกเองนะฮะสำหรับในส่วนของ Player Mode นะครับหรือว่าโหมดผู้เล่นเนี่ยก็จะเหมือนเดิมนะครับมันก็จะมี Objective ให้ทำนะครับที่ทางโค้ชเขาจะให้ Objective เราทั้งหมด3ข้อนะถ้าเกิดเราทำได้นะครับเราก็ยังเป็นตัวจริงต่อไปนะครับความเชื่อมั่นจากผู้จัดการทีม โอเคเคลียร์ลูกกันเลย แอนโทนีครับจ่ายมาบูโน่ให้โรนัลโดลูกนี้ครับจ่ายต่อแอนโทนีลูกนี้โอ้โหถูกชนหงายเงิบเอากลับมาได้ครับ Ronaldo แล้วยิง ยังเหลี่ยมยังไม่ค่อยได้ โดครับโดของเราหมุนก่อนครับหาเพื่อนเพื่อนก็ไม่วิ่งนำทางเลยครับแต่โดไปเองลูกนี้กระชากลูกนี้มาครับหลุดแล้วก็ยิงเรียบร้อยนะครับโอ้โห กว่าจะออกนำได้ครับ1-0ลูกนี้เพื่อนไม่วิ่งนำทางเลยครับเราต้องลากมาแล้วหาช่องยิงเองครับนี่ครับมุมกล้องแบบ POV นะครับก็คือ Point of View นะครับ
That's a very good goal, you have to say.
เอาละครับนำแล้วครับ1-0ไปโอ้โหตัดบอลได้ครับลูกนี้ไปครับเราจะสวนไวครับขอบอล มาครับโรนัลโดวิ่งนำทางบูโน่วิ่งไปโรนัลโดจ่ายลูกนี้แล้วก็เหลี่ยมนี้ยิง กระโดด super save ไว้ได้ครับ ยังได้เตะมุมครับ บูโน่ เปิดมาครับเล่นสั้นครับโรนัลโดเกี่ยวบอลลงได้ลูกนี้ยิงติดบล็อกเดลิกเก็บบอลไว้ได้ครับจ่ายกลับมาที่โรนัลโดลูกนี้แล้วยิงโอ้โห ยิงไว้ก่อนครับจบครึ่งแรก 1-0 มาครับลูกนี้หลุด ยิงไปแล้วก็ซ้ำอีกทีนึงก็ยังไม่ได้ครับโอ้โห โอนาน่าบอกขอแม่นๆกว่านี้หน่อย ไปครับลากยาวครับคนละโดครับ มาครับโอ้โหเราเข้ามาได้ง่ายๆอย่างนี้เลยนะแล้วก็ยิงไปโล่งๆโอ้โหแต่ติดเซฟครับ เปิดมาอีกทีนึงโมงก็ไม่ได้ละโอ้โห กองหลังรั่วเหมือนชีวิตจริงเลยครับตรงวันนี้ เอ้าแล้วตัดบอลได้เฉยไปครับเดอะหมุนจ่ายมาโรนัลโดลูกนี้อ้าวเท้าวิ่งแข็งครับลูกนี้โอ้โหไม่ล้มไม่ล้มไปครับคือเอาสไลด์ไม่โดนอีกลูกนี้โล่งๆก็ยิงเรียบร้อยแล้วครับ โอ้โหสุดจริงๆครับเอาเขาไม่ลงคนนี้นี่ครับทั้งดึงทั้งสไลด์อะไรทุกอย่างมาหมดแล้วนะครับโอ้สไลด์เมื่อกี้นึกถึงภาพในตำนานของโรนัลโดที่โดนคานาวาโรกับเนสตาลุมสไลด์2คนนี่ครับหลุดมาได้ก็ไม่เหลือแล้วครับระยะนี้เปลี่ยนคาเซมิโร่ออก เรียบร้อยครับก็หมดเวลาครับชนะไป2-0นี่ครับรอเลยครับ ลงนัดแรกก็ยิงได้แล้ว2ลูกนะครับ match rating นะครับ10นะครับเต็ม10ครับวันนี้ แล้วก็มี Objective 3 อันนะครับแล้วก็ทำได้ทั้งหมด 3 อันเลยนะสุดยอดจริงๆครับสำหรับนัดแรกของเราอันนี้เราได้เป็น High Performance นะครับคือเป็นนักเตะยอดเยี่ยมดีเยี่ยมอะไรประมาณนี้แหละทีนี้เราจะเลือกแบบไหนนะครับว่าแบบชมตัวเองชมเพื่อนร่วมทีมอะไรเนี่ยแต่ผมเลือกที่เป็น Maverick นะครับก็คือชมตัวเอง ส่วนทางเจนนะครับที่เป็นเอเจนต์ของเราก็ส่งเมลมานะครับมาแสดงความยินดีด้วยนะครับว่าผลงานนัดแรกนี้ยอดเยี่ยมมากเลยนี่ครับรวมถึงในโซเชียลมีเดียนะครับอันนี้ตัวเราเองครับ Ronaldo ก็โพสต์บอกว่าเนี่ยฉันครอบครองสนามแห่งนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ขิงหน่อยนะครับทำผลงานดีต้องโชว์หน่อยเอ๊ะนี่มันได้ถ้วยด้วยเหรอหรือว่าผมกดข้ามฉากรับถ้วยหรือเปล่าไม่รู้นะครับวันนี้มันก็จะมีข่าวมีอะไรขึ้นมาตามโซเชียลแบบนี้นะครับอยู่ข้างๆถ้าใครสนใจก็กดอ่านดูได้เรื่อยๆเพลินๆนะ ทีนี้มีเรื่องของการ training ด้วยครับ เดี๋ยวเราลองเข้าไปฝึก training กันสักหน่อยละกันนี่ครับ training การตัดบอลนะครับไม่ยากครับมันมีเส้นให้ดูอยู่แล้วเนี่ยมันจะส่งหาใครเราวิ่งไปขวางกลางไว้อย่างนี้เลยครับทำไปเรื่อยๆครับทำไปเรื่อยๆนี่ครับวิ่งแล้วก็ดักบอลครับ intercept นะครับพอเราเล่นสักครั้งหนึ่งให้มันได้เกรด A แล้วเนี่ยเราสามารถ replay ได้ง่ายๆนะครับเรียบร้อยครับได้เกรด A มาครับโอเคเอาล่ะเรามาดูในส่วนถัดไปนะครับก็คือส่วนของการซื้อของนะครับอันนี้ก็ไม่ยากนะครับไม่รู้จะอธิบายไงคือเนี่ยมันกดซื้อไปอย่างเดียวเลยครับเงินเราเยอะอยู่แล้วนะเล่นไปเรื่อยๆเราจะมีเงินเยอะอยู่แล้วเราก็กดซื้อให้หมดเลยครับเราเน้นสายไหนเน้นมาเวลิกหรือเวอร์ตุโซอะไรก็กดไป โอเคเอาล่ะเดี๋ยวเราไปแข่งกับนาโปลีกันเลยดีกว่า โอเค มาครับได้เวลาลงสนามกันแล้วนะครับสำหรับวันนี้ก็เตะที่สนามลาบอมโบนีล่าโอ้โหสนามอะไรวะเนี่ย
What a game we have in store for you today.
<laughs> ไม่รู้จักเหมือนกันทำไมมีแต่ชื่อแปลกๆหรือว่ามันเกี่ยวกับเรื่องลิขสิทธิ์ไม่แน่ใจนะครับวันนี้แมนยูอยู่ในชุดสีแดงนะครับโอเคละเรามาเขียนลูกกันเลยเรตติ้งต้องให้ได้มากกว่า 7.5 นะครับลัสปาโดลี่นะครับลูกนี้ครับจะส่งให้เพื่อนยึกยักโอ้โหติดสกัดได้ครับซานโชจ่ายต่อมา อ้าวหมดเวลาก่อนนะครับครึ่งแรกทำอะไรกันไม่ได้ครับเสมอกันไป0-0นะครับยังทำอะไรกันไม่ได้ เอ็นก้อนครับได้ลูกนี้ชิปข้ามหัวครับจะส่งให้เพื่อนครับยังติดสกัดได้มาถึง Ronaldo โอ้โหลูกส้มหล่นลูกนี้ไปครับโชว์นะครับกระชากครับกระชากไปครับกระชากลูกนี้เห็นเหลี่ยมจริงเรียบร้อยแล้วครับโอ้โห ไม่ต้องส่งไม่ต้องจ่ายให้ใครทั้งนั้นครับโอ้โหโชว์ของกันไปเลยครับพี่โดของเราอันนี้คือถ้าเราเล่นตัว Icon นะครับตัวนักเตะในตำนานนี่คือมาถึงคือเก่งเลยไม่ต้องอัพไม่ต้องอะไรเลยนะโคตรโกงอะบอกเลย ยิงตรงริมกรอบเขตโทษด้วยนะครับเนี่ย โอ้โหฝั่งนาโปลีเปลี่ยน3ตัวเลยนะครับ มาครับขอบอลครับขอบอลสวยไปครับกระชากกระชากไปครับติด speed ลูกนี้เดอะมุนรอบอลอยู่ ยังไงโรนัลโดยิงติดบล็อก ห่วงบอลนิดหน่อยเอากลับมาที่โรนัลโดยิงอีกทีหนึ่งติดเซฟโอ้โห ไปครับลากคนเดียวกระชากไปครับกระชากลูกนี้ลองยิงส่องไกลโอ้โห ขอลองส่องก่อนหมดเวลาพอดีนะครับ สุดท้ายก็หมดเวลาไปนะครับ90 นาทียิงได้แค่ลูกเดียวนะครับ ไปกันต่อครับยาวไปครับยาวไป มีถ่ายแบบด้วยนะครับเมื่อกี้เห็นแวบๆนัดถัดไปครับเจอกับยูเว่นะ นี่ครับมีถ่ายแบบ photo shoot ไปครับมีตัวเลือกเดียวให้เลือกนะครับนี่ตามวิธีคนดังอะนะแบบ ฝีมือมันสุดยอดไงเขาต้องเรียกไปถ่ายแบบโอเคไปกันต่อครับมีอะไรขึ้นมาให้กดกดให้หมดเลยนะครับ มีคนโพสต์โซเชียลนะครับนี่บอกว่าโรนัลโดแสดงผลงานได้ดีมากได้เป็น Man of the Match นัดที่เจอนาโปลีด้วยเดี๋ยวเราลองมาดูครับว่าเจอกับยูเว่จะเป็นไง
This is the kind of occasion we all relish as football fans.
ไปลุย กันต่อเลยอันนี้น่าจะนัดสุดท้ายของ pre-season แล้วมั้งเนี่ยอันนี้ก็ เป็นฉาก cutscene ก่อนลงสนาม
Non-stop hype all week long,
ครับวันนี้แมนยูก็ยังอยู่ในชุดสีแดงเหมือนเดิมนะครับนี่เราเห็นตัวจริงแล้วครับมีเดอะมุนอยู่ด้วยนะครับเบอร์21ของเราสำหรับ
and now for the action.
Objective ของเราครับเราจะต้องส่งคือพาสให้สำเร็จ2ครั้งนะครับโอ้โหทำไมมันง่ายจังอะแล้วก็ยิงให้ตรงกรอบ2ครั้งนะครับเรตติ้งก็ต้องมากกว่า 7.5 ด้วย
A little bit deeper as defensive cover.
มาครับจ่ายทะลุมาโร นัลโดลูกนี้ครับเลี้ยงจะไปคนเดียวครับหาช่องอยู่ไปครับโอ้โห หน้าความเลยจาน
Like that, it has to be spot on.
เรียบร้อย ตามระเบียบ
What did the referee think of it?
ใบแดงเอาบูโน่จะไปตีเขาแล้วนะโวยวาย
Well, when you endanger the safety of your opponent with a challenge, you're going to be sent off.
ครับเฮ้ยเอ็งเล่นงี้ได้ไง วะโอ้ใจเย็นจานเขาแจกใบแดงไปแล้วนะ
It's that simple.
ครับ
Yeah, what was he thinking?
ได้เปรียบแล้วเรายูเว่เหลือ10 คน
That's a definite red card. The referee had no option.
นี่ครับรู้ว่าเอาไม่อยู่ไงครับต้องสไลด์ให้หน้าทิ่ม โอ้ฉากเปลี่ยนตัวยังต้องเป็น point of view ด้วยเหรอเนี่ย มาครับอ้าวแล้วโรนัลโดปั่นฟรีคิกเอง ได้ดิ ได้ดิ แต่มันไม่ค่อย curve เท่าไหร่เลยนะครับ โอ้โห ได้ไหมวะเนี่ย เดี๋ยวขอลองแล้วกันน่าจะได้ พึบ เบาไปครับรอบหน้าค่อยแก้ตัว ก็หมดเวลาครึ่งแรกนะครับยังทำอะไรกันไม่ได้0-0ทะลุช่องโอ้โหสวยครับลูกนี้วลาโควิชยิงโอ้โห ไกลไปครับโอ้น่าจะจ่ายให้เพื่อนนะ อันนี้มีการซื้อขายตัวนักเตะครับของแอสตันวิลล่าครับเป็นคริสเตียนออโดเนสนะครับค่าตัว4 ล้านดอลลาร์ นะครับจะลำเลียงบอลขึ้นไม่ได้ครับกลับมาก่อนที่ซานโชครับซานโชมีสันเมาส์ครับเมาส์ให้ โรนโดลูกนี้บูโน่วิ่งนำทางยังไม่ได้กระชากไปเองครับลูกนี้เลื้อยไปต่อเลื้อยไปต่อหาเหลี่ยมแล้วยิงเรียบร้อยแล้วครับโอ้โหกว่าจะออกนำได้ <laughs> 1-0เหนื่อยเหลือเกิน ต้องไปเองนะครับลากเองลาก ทะลุอย่างเดียวนะครับ
Well, here it is again. He goes past his marker so easily with just a drop of the shoulder, and he makes the finish look so easy.
ส่งให้เพื่อน ยิงนี่ไม่ค่อยจะ เข้าเท่าไหร่ เอาละครับออกนำแล้วครับ 1-0 นะ
What a good goal that is.
ครับ โอ้โหแต่ดูเหลี่ยมนี้นี่คมจริงๆ เปลี่ยนเดอะมูนแอนโทนีออกไปนะครับ แล้วทำไมแค่เปลี่ยนตัวต้องเป็นมุมกล้องนี้ด้วยนะเนี่ย มาครับบูโน่
Juventus have given it away.
จ่ายมาลูกนี้สวยไปครับกระชากลูกนี้ล็อกทีนึงหลังหักไปแล้วครับลูกนี้โล่งๆแล้ว ติดแล้วซ้ำลูกนี้เรียบร้อย โอ้โหกาจะชิปข้ามหัวแต่ติดเกือบแล้วเกือบแล้ว ออกนำได้แล้วครับ2-0พอมานี่ก็ไหลมาเรื่อยๆเลยนะครับ ความยากของการเล่น
Well, the initial save is a good one, as you can see, but unfortunately, it dropped straight to the opponent.
คนเดียวบังคับตัว เดียวครับคือเราจะบังคับทั้ง ทีมไม่ได้นะกองกลางกองหลังกว่าจะลำเลียงบอลเนี่ยวิธีที่ง่ายที่สุดนะครับคือขอบอลแล้วเราโซโล่อะไรครับ
A bit unlucky, really.
ไปครับไล่บอลดีไล่บอลทดเวลาบาดเจ็บแล้วครับตอนนี้โอ้โหมันถ่วงเวลายังกับมันนำอ่ะดูดิ โอ้ถ่วงทำไมเนี่ยมานี่ ล็อกหลบโอ้ โอ เคหมด
And there it is, the final whistle.
เวลาการแข่งขันนะครับเราชนะไปได้
It's a Manchester United victory.
2-0 นะครับสำหรับนัด นี้ก็
Well, Derek, it was a comfortable win in the end.
Ronaldo ยิงทั้ง 2 ลูก เลยนะครับช่วงท้าย
Fully deserved their victory because they dominated every aspect of the game.
เกมแล้วก็สามารถชนะ ยูเว่ไปได้นะ
It was a real
เอ๊ะเดี๋ยวนะเมื่อกี้มีฉากรับถ้วยหรือเปล่านะไม่รู้อะผมกดมาแล้วมือไวครับมือไวใจเร็วครับสำหรับ Objective ของเราครับทำสำเร็จทั้ง 3 อย่างเลยนะเรียบร้อยไปกันต่อเลยครับโอ้นี่ครับมี High Performance มาให้เรากดอีกแล้วครับสำหรับตรงนี้ก็เลือกเอาได้เลยนะครับใครชอบอะไรก็กดไปเถอะไม่ได้มีอะไรมากโอ้แล้วนัดหน้าเจอกับแมนซีซะด้วยส่วนโพสโซเชียลนะครับโพสเหมือนเดิมเลยกับตอนที่เจอนาโปลีเนี่ยโอ้พี่โดก๊อปโพสเก่ามารีใหม่หรือเปล่าวะเนี่ย โอเคเอาละครับวันนี้ผมก็มาเล่นให้ดูเท่านี้แล้วกันพอเป็นน้ำจิ้มนะว่าแบบถ้าสมมติแมนยูเนี่ยมี Ronaldo มันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับมีกองหน้าคมๆสักคนนึงเนี่ยอะไรอะไรมันก็คงดีกว่านี้อันนี้ผมยังไม่รู้นะว่าจะทำในแค่คลิปเดียวหรือว่าจะยังไงนะครับหรือว่าคลิปหน้าผมจะเปลี่ยนเป็นคนอื่นดีครับคนละ1คลิปนี้ผมยังไม่รู้ยังไม่ได้คิดไว้เลยนะครับโอเคแต่วันนี้ก็แวะมาให้หายคิดถึงเท่านี้กันนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ